ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขใจบุญนะคะ แม่ผู้ใจบุญเลขหลานน้อยนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกมือเลขออกบอกเก้าแปดมาตรงๆนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบหกมื้อเลขออกคือกันนะคะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วสองตัวหางเดียวนะคะ เลขหลานน้อยนะคะ จะเป็นตัวใดไปฟังไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ แม่หวัดดีค่ะ
ฮัลโหลจ้า
เห็นแม่โทรมาหนูก็เลยโทรกลับค่ะแม่
จ้าเพราะว่าอันไปซื้อของแกบ่นับแต่ว่าล่วงรถใดบ่รู้ว่าแกได้ไปมาจากไสปลายวงกลมๆเป็นเลขสิบหกแม่จ้าเด้ให้แม่เด้ให้ยายยายก็บ่เอาปัดออกเออเออเออเป็นเลขสิบหกจ้าแต่แกก็บ่เว้าจ้า
อืม บ่ค่ะ
จ้า บ่รู้ได้แกได้มาจากไสใต้วงกลมเป็นเป็นเป็นเหลี่ยม บ่แม่นบ่แม่นเหลี่ยมมันเป็นคือของเล่นน่ะแต่ว่าเป็นมีกระจกอยู่ข้างหน้าเป็นกลมๆคือของเล่นนั่นแหมจ้า
ค่ะ
บ่รู้ว่าแกหยิบมาจากไสแกก็มาเดให้เดให้ผู้ใจก็ปัดออกมันก็เออเออเออเป็นเลขสิบหกจ้า
อืม แปลกเนาะ
จ้าบ่รู้ได้แกได้มาจากไสเพราะว่าอยู่รถก็บ่มีอีหยังแม่จ้าบ่มีบ่มีของเล่นบ่มีหยังแม่แกลงรถได้ขนของลงรถพานั่งกันแกก็มาหยัดใส่มือ ผู้ยายก็ปัดออกปัดออก บัดนี้เออเออแกก็เด้ให้เด้ให้ยัดให้คันยายบ่เอาแกก็ถือตีนคือถีว่าแง่แม่จ้า
จ้า
ก็ได้เอาก็เลยมาเบิ่งเอ้ยบ่แม่นหลานบอกเลขที่เฒ่ามันเป็นเลขสิบหกเนี่ย หันจังซี่มันบ่แม่นแท้ต้องเป็นเลขสิบหกบ่แม่นบ่แม่นสิบเก้าก็เลยวางซี่มึงใช้หลานที่ให้โซเวียตนี่แกบ่เว้าแกที่ให้แบบนี้ตีก็เลยเว้ากันนี่ลงรถได้อะมานั่งเล่นนั่งเข้ามีแห้งกันนะจ้า
อืม
แม่ก็เลยฝากโทรหานนทิยาล่ะหาเป็นแนวทางเฮาก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่มื้อเลขออกเพิ่นเพิ่นบอก
จ้าบอกตรงๆเลยจ้า
เพิ่นบอก
มือเลขออกเลยแต่ว่ามือนี้พากันไปกะว่าสิให้เว้าแกผันบ่เว้าแกก็เล่นของเล่นแกก็สี่บุยสี่บายไปน้ำรถแม่จ้าแต่ว่ารอให้แกให้แกเว้าแกผันบ่เว้า ก็เลยว่าโอ๊ยสงสัยงวดนี้แกสิบ่ให้ดอกตีเว้ากับตาน่ะบัดนี้
อืม
พอลงรถได้ป้านางเฝ้ามีแห้งกันผู้รู้แกได้อันวงกลมมาจากไสเป็นเลขสิบหกแม่จ้า
บ่งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกแปดบอกเก้าแปดหรือบอกแปดเจ็ดก็แม่
เก้าแปดจ้า
อ๋อเก้าแปด
จ้าเก้าแปดตรงๆเลยจ้ามันออกแปดเก้าแปดเนาะจ้าเนาะวันนี้แกว่านับเก้าแปดเก้าแปดที่แรกๆแกนับเก้าสี่บัดนี้แกเป็นงงๆแกเป็นคือยังความคิดใส่ความคิดแม่แกหมดก่อนน่ะ
แม่น อื
บัดนี้ตาก็เลยบอกให้มันแน่บอกตัวมันสิออกแกน่ะบอกหลายตัวแกก็ใส่คือใส่สมองคือผู้ใหญ่แม่จ้าอันก็นับไปเก้าแปดเก้าแปดจังซี่แม่จ้าหมดก่อนน่ะ
ม เพิ่นเคยให้แล้วเลขมันกลับหัวบ่แม่ ถ้าเพิ่นยื่น
บ่บ่จ้ะบ่กลับตรงจ้ะจ้ะ
อ๋อ
จ้ะตามที่แกบอกมาบ่กลับตรงอยู่จ้ะ
แปลกเนาะงวดงวดที่ผ่านมานี่ให้เก้าแปดให้มือเลขออกมื้อนี้ให้หนึ่งหก
จ้ะ จ้ะเพราะว่าแกบ่รู้ได้แกมาจากไสหมู่ตกหมู่แม่คนของเหรียญเบิ่งว่าป้ายนี่มันมาจากไสมันก็บ่เห็นเป็นกลมๆเป็นข้างหน้าเป็นกระจกไม่จ้ะแต่ว่าข้างในเป็นเลขสิบหกจ้ะ
อืม
แล้วก็เลยบอกกับตาว่าเอ้ามันได้มาจากไสของเหรียญแบบนี้คือเฮาเน่าคือบ่มี
อืม
แกกลับมาหยัดให้ผู้ผู้ผู้แม่นี่บ่เอาดอกแกกระทืบตีนแบบงอแงแม่หยัดคุ้มหยัดให้เฮาแม่จ้ะ
มันเป็นเป็นเป็นป้ายวงกลมบ่แม่
จะเป็นป้ายวงกลมเป็นป้ายวงกลมแล้วกับข้างหน้ามันเป็นกระจกแต่ว่าข้างในนี่มันที่เป็นกระดาษเป็นเป็นตัวหนังสือออกออกเก่าๆจ้ะออกเก่าๆบ่ใหม่ได้ออกเก่าๆแต่ว่าเลขสิบหกชัดแต่เป็นเลขสิบหกตัวบักใหญ่แหละจ้ะ
อื ม อืม คันแม่น
แม่ก็เลยว่าเอามันมาเอามาจากไส ก็เลยว่าจั่งซี้
เบิ่งคัก
เดี๋ยวแม่ย่างไปเบิ่งอีกก่อนจะพอไปอยู่ตุ เนี่ยแม่จ้ะเนี่ยเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ยยังอยู่เลยเลขสิบหกนี่จ้ะ
เบิ่งคักแล้วมีเลขสองตัวบ่คะแม่
สองตัวเลยเป็นสิบหกเป็นหนึ่งหกแต่ขันหมุนจังสี่มันก็ว่าแมนเพราะว่าเป็นหนึ่งมันที่กลับหัว ขันหมุนจังสี่มันเป็นมันเป็นสิบหกเลยจ้ะเนี่ย
ค่ะ เป็นป้ายวงกลมเป็นสิบหก <laughs> บ่ได้เป็นบ่
จ้าเนี่ยไม่รู้ว่าแกเอามาจากไสก็งงกันอยู่นี่ว่ากับตายก็งงกันอยู่ไหมจ้ะ
ว่าเป็นศูนย์หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์
ว่าว่าลูกคือกันแต่นี่แต่ว่าเป็นเลขที่หกงามเลยจ้ะงามเลย
อ้าวขอบคุณแม่
เป็นป้ายวงกลมของเหรียญเป็นข้างหน้าเป็นกระจกแต่ว่าข้างในเป็นเป็นแผ่นกระดาษเป็นกระดาษกระดาษกระดาษโฟมไหมจ้ะ
จ้าจ้า
จ้ะแม่จับเบิ่งอยู่นี่ แกก็คุ้มยัดให้ผู้ผู้แม่ก็ว่าบ่เอาดอกปัดออกแกก็งอแงแกให้แกก็คุ้มยัด เอาแม่ที่ให้สู้อีกทีแล้วบ่เว้าที่ให้สู้ตีแม่ก็เลยเว้ากับตาแบบนี้
อืม อืม
แต่มาจับมาเบิ่งก็เป็นเลขสิบหกไหมจ้ะ
อืมอืมขอบคุณแม่หลายๆที่แบ่งปันแนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ
จ้าเสียที่ทุกคนทุกคนโชคดีน้ำหลานหน่อยเลยจ้าเด้อ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ผู้ใจบุญนะคะ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะ เลขหลานน้อยเพิ่นนี่นานๆจะบอกที่นะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็บอกมือเลขออกบอกเก้าแปดนะคะ มาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้บ่บอกนะคะ แต่ว่าเพิ่นยื่นให้เลยเป็นป้ายวงกลมอยู่ข้างในมันมีเลข หนึ่งหกนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยสำหรับเลขหลานน้อยของแม่ผู้ใจบุญนะคะ เพิ่นอยากจะแบ่งปันนะคะ เลขหางเดียวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะ เลขตัวนี้นนทิยาว่า มันก็ตรงหลายอาจารย์หลายสำนักอยู่แล้วก็ น่าจะซื้อได้บ่ดังบ่อั้นนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่ผู้ใจบุญเลขหลานน้อยหางเดียวนะคะ